การหาเสียงเลือกตั้งห้ามปราศัย ห้ามพรรคการเมืองใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการปราศัยหาเสียง บางคนบอกโอ้ยเวลาพูดในสิ่งที่ดีทำไมเอามาพูดไม่ได้ นะผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบฮะ คนที่เขียนรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์ผู้ร่างรัฐธรรมนูญมองว่า มันจะมีพรรคการเมืองและนักการเมือง ที่เจตนาเป็นลบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย จะนำเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไปปราศัยหาเสียง ในทางลบ เช่น จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะจะไปริดรอนพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อันเนี้ย เข้าองค์ประกอบความผิดนะครับส่วน กรณีดังกล่าวหรือสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะเข้าองค์ประกอบความผิดเนี่ยจะต้องเริ่มจากการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นเรื่องของการเมืองสัญญาณทางการเมืองโดยเฉพาะ การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบ นะครับได้มีการถวายดอกไม้ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นการประชุมครม.ซึ่งเรื่องค่อนข้างจะน้อยก็วันนี้ก็เน้นหนักในเรื่องของการทำเข้าใจในเรื่องของกฎของกกตกฎ มายว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอันนี้ก็ย้ำเตือนไปแล้วนะครับว่าหลายอย่างก็ ก็อาจจะดำเนินการได้เพียงแต่ว่าต้องขอ กกตให้ชอบก่อนนะนี่ก็ต้องฟังอย่างนี้ เป็นเป็นช่วงเวลาที่ ที่จะต้องเดินหน้าในเรื่องของการเมืองให้ไปสู่การเลือกตั้งด้วยและขณะเดียวกันของเราก็ต้องบริหารราชการแผ่นดินไปด้วยนะท่านรัฐมนตรีทุกคนก็รับทราบตรงนี้แล้วท่านรองนายกก็ทราบแล้วนะครับทุกเรื่อง มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ
ท่านนายกจะจะพูดอะไรเพิ่มเติมอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีอ่ะก็พูดพูดจะไม่จะพูดอะไรแล้วพูดไป พูดไปเยอะแล้วหลายวันแล้ว
วันนี้วันนี้ชื่นมื่นไหมคะ
สบายใจหลายอย่างเนาะ ก็สิ่งสำคัญก็คือความห่วงใยว่าทำไงบ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยนะ เราอยู่ด้วยกันด้วยความสงบเรียบร้อยมาหลายปีแล้วเด้อ นะ นายกนั่งลงเหรอ เอา
นายกเขียนยาวเลย
ให้เราเหรอให้ทำไมแล้ว อันนี้เอาไป ไม่เซ็นนี่เซ็นทำไม เราก็ส่งมาให้เราอัน
อ๋อไปชิมดู
โอ้หลายเล่มเลย
อ๋อ วันนี้วันนี้วันแจกลายเซ็น
จ้ะ
วันนี้นายก happy ไหมคะเพราะว่าคอรมอก็ร่วมอวยพร
ก็มันทำไมผมมีความสุขทุกวันการทำงานของครม.ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครม.เลย
อย่างชื่นมื่น
ทุกพรรคการเมืองก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลมาโดยตลอดนะถ้าเราไม่รักกันมันทำอะไรไม่สำเร็จหรอกสี่ห้าปีที่ผ่านมาเยอะแยะ เพราะร่วมมือยังไงเพราะรักกันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันอีกนะ
ประชาชนบ้างเหมือนที่ท่านไว้ใจเผด็จการให้ครองอำนาจมานานขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับต่อให้เราล้างป้ายรัฐสภาไม่ได้แต่แผ่นดินไทยก็เปื้อนไปด้วยรอยเผด็จการอยู่แล้ว
น้ำมาไหนเอาน้ำหน่อยใครไปเอาน้ำฝั่งนู้นน้ำนู่นน้ำเอาอะไรอีกไหม เอาอะไรลูก น้ำเปล่าเหรอ
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาล้างสภากันเป็นพิธีเป็นน้ำจิ้มนะคะ แต่ว่าวันล้างสภาจริงๆเนี่ยล้างให้เผด็จการออกไปจริงๆเนี่ยอยู่ที่วันเลือกตั้ง
ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวทางการเมืองคณะกรรมการการเลือกตั้งก็กำหนดการเลือกตั้งเป็นวันที่สิบสี่ นะครับเดือนพฤษภาคม แล้วก็กำหนด วันสมัครเลือกตั้งเป็นวันที่สามถึงวันที่เจ็ด เมษายน นะครับก็กำหนดอย่างเป็นทางการแล้ว ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้นะครับต้องยอมรับนะว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ยังต่ำกว่าอุ๊งอิ๊งนะฮะเพราะนิวมีเดียของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะการทำสื่อใหม่นะฮะการใช้อินฟลูเอนเซอร์ นะฮะการใช้สื่อต่างๆของพลเอกประยุทธ์ยังไม่สามารถที่จะ สู้ ฝั่งยิ่งลักษณ์ ขออภัยฮะฝั่งอุ้งอิง เข้ามาได้นะครับพอสู้ไม่ได้พอโหวตขึ้นมาคะแนนนิยมก็ยังคงสู้ไม่ได้ที่สำคัญคือนักรบ นะของฝั่งพลเอกประยุทธ์ แทบไม่มีเลย นะก็มีแต่นักเลือกตั้งนะแล้วก็มี นักเลือกตั้งโดยส่วนใหญ่ลูกท่านหลานเธอมีนายทหารเป็นส่วนใหญ่นักรบเนี่ยในเกมเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะก็มีธนากรก็พอสู้ได้ มีอยู่คนเดียว นะก็มีอยู่ที่พอไหวนะฮะส่วนนักรบในภูมิภาคต่างๆเนี่ย แทบมองไม่เห็นเลย นะครับแต่หลักแม่ทัพเนี่ยวางถูกแล้วแลมโบ้ดูอีสานหิมาลัยดูภาคเหนือนะชัดเตาปูนดูภาครวมภาครวม นะครับไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยดูงานยุทธศาสตร์อันนี้ทำถูกแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามคุณพีรพันธ์ก็เป็น หัวหน้าพรรค ก็จะเก่งเรื่องข้อกฎหมายเพราะเป็นอดีตผู้พิพากษา เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอันนี้ก็ทำถูกแล้วแต่นิวมีเดียตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็เริ่มทำนิวมีเดียมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับเพื่อทำการตอบโต้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น สัญญาณทางการเมืองน่าสนใจนะฮะสัญญาณตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการกำหนดการเลือกตั้งมาแล้วนะครับสัญญาณการเมือง เป็นสิ่งที่ต้องจับตามอง สัญญาณตอนนี้นะฮะหลังจากที่มีการยุบสภาในวันที่ยี่สิบ นะยี่สิบมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็มีความพยายามในการโจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าสาเหตุอะไรนะที่มีการยุบสภา นะไม่มีเหตุพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยที่มีการยุบสภาในอดีตหลายยุคหลายสมัยเพราะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง นะส่วนทำไมพลเอกประยุทธ์คราวนี้ จู่ๆก็ยุบสภาโดยอ้างว่าสภาเนี่ยประชุมครบวาระไปแล้วแล้วก็ยุบสภาเฉยเลยนะผมอธิบายหุ้นส่วนทีละเรื่องนะ ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐธรรมนูญมันคนละฉบับ คราวนี้คนเขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย เขามีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงประชามติไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราผมพูดอยู่เสมอ หนึ่งในนั้นเรื่องของการยุบสภา ยุบสภาคราวนี้จะไม่เหมือนอย่างอื่นนะฮะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีโดยไม่จำเป็นจะต้องอ้างเหตุผลใดๆหรือมีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น แต่พลเอกประยุทธ์ก็อ้างเหตุผลว่าเพราะประชุมสภาครบแล้วไม่มีอะไรแล้วคุณชวนก็แถลงว่าอาละครบวาระแล้ว จึงมีการยุบสภา นี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้นะ สอง คนที่เขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยที่เขามาแก้ไขเพิ่มเติมทีหลังเนี่ยไม่ใช่คุณมีชัยเป็นคนแก้นะ เขาแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย ที่ผ่านมา พอยุบสภาปุ๊บ รัฐบาลจะกลายเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการ แต่คราวนี้ เขาเขียนไว้นะครับว่ารัฐบาลจะไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการแต่จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม มีอำนาจเต็มผมย้ำนะสื่อหลายสื่อในรายงานอ๋อเป็นรัฐบาลรักษาการไม่ใช่พลเอกประยุทธ์พร้อมคณะยังมีอำนาจเต็ม ยังคงสามารถมีคนลาออกไป สามารถตั้งคนรักษาการหรือสามารถขอทูลเกล้าโปรดเกล้าตั้ง รัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างลงได้อันนี้คือสิ่งที่ควรรู้นะ นะครับ นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ยังคงมีอำนาจเต็ม อยู่ที่ว่าใช้อำนาจเป็นหรือไม่ เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการเดินหาเสียง นะด้วยการขึ้นเวทีเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นจะต้องทำควบคู่กับ การใช้อำนาจหน้าที่เต็ม ในการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งบังเอิญผมอยู่ในนั้นด้วยก็เลยพอรู้พอทราบว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญและมีการแก้ไขในภายหลังมีเจตนารมณ์เพื่ออะไร นะครับตอนนี้ยุบสภาแล้วขึ้นเวทีไปก็ควบคู่กันไปควบคู่กันไปไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ นะนี่คือสิ่งที่ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการต้องดำเนินการต่อไปนะนี่คือสิ่งที่ควรรู้ส่วนสัญญาณทางการเมืองนะฮะหลังจากที่มีการยุบสภาปุ๊บวันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นวันเกิดของพลเอกประยุทธ์ นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะในรัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับถวายดอกไม้นะครับให้กับพลเอกประยุทธ์ ถือว่าเป็นสัญญาณทางการเมืองชัดเจนฮะซึ่งน้อยคน นะที่จะได้รับพระราชทานดอกไม้ในวันเกิด จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ซึ่งสัญญาณทางการเมืองก็เป็นโพสิทีฟนะครับเพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์นั้นจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเรา ควรจะเข้าใจขณะเดียวกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่ประชาชนต้องการไม่ได้ต้องการจะอยู่ฝ่ายซ้ายอยู่ฝ่ายขวาเท่านั้นนะ แต่สิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศต้องการคือการกินดีอยู่ดี การกินดีอยู่ดีต้องมุ่งไปที่ตัวแปรต้น เศรษฐกิจนี้ดีวันนี้เพราะใครสุดก็สร้างตัวแปรตามเพราะหวยเอ่ยเพราะ โครงการคนละครึ่งเพราะโควิด สิบเก้า เพราะหน้าการท่องเที่ยว ไล่ไปไล่ไปนะตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำ แต่ที่สำคัญต้องอุดรอยรั่วหานักรบ หานักรบมาเสริมทีมตอนนี้นักรบพลเอกประยุทธ์ไม่เพียงพอเสียงไม่ดังสื่อไม่ฟัง อินฟลูเอนเซอร์แทบไม่ค่อยมีเลยที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ต้องสร้างนักรบเพิ่มอินฟลูเอนเซอร์สนับสนุนเข้าไป นะครับในการเดินปราศัยในการสนับสนุน นะครับพลเอกประยุทธ์ให้มากขึ้น นะครับจึงจะสามารถสร้างคะแนนนิยมขึ้นมาได้ นะครับสังเกตไหมฮะ การเดินกลยุทธ์ของก้าวไกลใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ นะครับ ชาวบ้านแทบไม่รู้จักเลย เลือกตั้งเสร็จที่ผ่านมาแทบไม่ได้เจอประชาชนเลยนะครับสสนะพูดถึงสสจนมีการขึ้นป้ายว่า เอาสสหายไปไหน <coughs> เลือกตั้งเสร็จแล้วสสหายไปไหน นะครับปรากฏว่าสี่ปีที่ผ่านมาสสไม่ลงพื้นที่เลยเพราะ นิวมีเดียโทรศัพท์มือถือมันมีอิทธิพลนั่นหมายความว่าต้องพิจารณาปรับปรุงฮะเรื่องนิวมีเดียเป็นหัวใจสำคัญเลยนะฮะเพราะถ้า rebranding ดีนะครับผู้สมัครมันจะได้โดยอัตโนมัติส่วนพลังประชารัฐ สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเข้าซองแล้วนะก็เปิดตัวผู้สมัครนะก็ ธรรมนัสก็กลับมาละมาคุมภาคเหนือ นะในขณะที่ คนในกรุงเทพมหานครก็ มีสกลทีมีจ้ำมีดรนฤมลก็ ดูในกรุงเทพมหานครแล้วก็แบ่งภูมิภาคไป นะฮะตอนนี้ก็ได้หม่อมหลวงกรเข้ามามีธีรชัยเข้ามาเพิ่ม บอกจะมาดูแลเรื่องของเศรษฐกิจมาสนับสนุนเพิ่มเติม ตอนนี้ นะครับแต่ก็ตามทั้งสองพรรคไม่มีนักรบ <laughs> ต้องยอมรับไม่มีนักรบ นะฮะ มีพี่ไพบูลย์นิติตะวันก็อยู่ใกล้พลเอกประวิตรเป็นสำคัญพยายามให้แผนนะผมดูแล้วเจ็ดแผนดูเจ็ดเจ็ดเงื่อนไขแล้วยังไงพลังประชารัฐก็ได้เป็นรัฐบาลนะคือหลักคิดของเขานะครับ เอาละอย่างไรก็ตามนะถ้าเกมนี้จะแพ้นะก็แพ้เพราะบัตรสองใบ <laughs> บัตรเลือกตั้งสองใบ นะซึ่งจะทำให้เกิดการแพ้ชนะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ขณะที่ผมทำคลิปยังไม่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง อย่างเป็นทางการ โหมดการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นจนกว่าจะมีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง พอมีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งปุ๊บ คุณส่วนรู้ไหม คนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้อันหนึ่งที่น่าสนใจ นอกจากสังกัดพรรค นะ ถ้ายุบสภาครบเนี่ยก็ ครบวาระคือวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็ต้อง <coughs> ดำเนินการสังกัดพรรคการเมืองภายในเก้าสิบวัน แต่ถ้าไม่ครบ นะยุบสภาก่อนให้สังกัดพรรคการเมืองในสามสิบวัน ไม่พอนะฮะ ยังวางกติกาไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันคืออะไร พรรคการเมืองนักการเมืองที่หาเสียงหลังจากที่มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งย้อนหลังไปหกเดือน หนึ่งร้อยแปดสิบวัน และทำไม่ถูกต้องและไม่ได้ขออนุญาตจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ย่อมมีความผิดตามกฎหมายนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง ที่สำคัญไปมากกว่านั้น หุ้นส่วนต้องรู้ด้วย นะครับทำไมเจตนารมณ์อะไรเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ระบุว่าการหาเสียงเลือกตั้งห้ามปราศัย ห้ามพรรคการเมืองใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการปราศัยหาเสียง บางคนบอกโอ้ยเวลาพูดในสิ่งที่ดีทำไมเอามาพูดไม่ได้ นะผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบฮะ คนที่เขียนรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์ผู้ร่างรัฐธรรมนูญมองว่า มันจะมีพรรคการเมืองและนักการเมือง ที่เจตนาเป็นลบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย จะนำเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไปปราศัยหาเสียง ในทางลบ เช่น จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะจะไปริดรอนพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อันเนี้ย เข้าองค์ประกอบความผิดนะครับส่วน กรณีดังกล่าวหรือสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะเข้าองค์ประกอบความผิดเนี่ยจะต้องเริ่มจากการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง ถ้ากฤษฎีกาการเลือกตั้งเริ่ม เป็น กติกานั้นก็จะเข้ามาทันทีอย่างไรก็ตามเกมนี้ นะครับ ถ้าหุ้นส่วน แม่นยำในยุทธศาสตร์ เกมนี้ ชนะอย่างแน่นอนและชนะแบบงงๆด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง Afternoon Talk ที่ Duo คูซิน่าเมืองทองธานีและทางซูมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา มีพลเอกกิติรัตนฉายาอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิด พิเศษ วันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นวิทยากรรับเชิญมีดอกเตอร์เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง มาไขปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ อดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม จองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้น รู้ลึก รู้จริง เศรษฐกิจสังคม การเมือง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราเดินเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย อายมหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความของเธอ คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย